ทุกคนอันนี้เป็น Black Cocoa ปั่น
อ๋อ
Black Cocoa ปั่นนะเขาบอกว่ามันจะมีรสชาติของอ่ามันจะมีกลิ่นหมักของโกโก้ แล้วก็มีความเค็มเขาบอกอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองมาชิมกันว่าเอ่อโกโก้ที่เขาใช้ในร้านเนี่ยอ่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าสีเนี่ยไม่คุ้นแล้วนะคะ เป็นสีแบบ black จริงๆนะเราดูดูรสชาติเรามาชิมสิมันเป็นยังไงเฮ้ยเริ่มค่ะ
อ๋อถ่ายทีละช็อตใช่ไหมมีเริ่มค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเย็นนี้
มีเริ่มค่ะด้วยอ่ะ
แปลก
เอ่อมันมีคิวที่
แปลกๆมันจะมีเหมือนสารตั้งต้นยาสีฟัน
หลังจาก TMK อะค่ะน้องน่าจะบอกเขาอยู่ร้านหลีเมงที่ท่าม่วงแต่เหมือนเขาไม่ว่าง
อ่า หืมมัน มันจะไม่หอม
มันไม่มันไม่ใช่กลิ่น
มันมัน
ชื่อกล้อง
โกโก้อะ
มันไม่ได้กลิ่นโกโก้จ๋าที่แบบ
ใช่ ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวชวนเขามาเป็นตอนเย็น
พุ่งอ่ะแต่มันจะค่อยๆชื่อ
ให้เขามาเจอพี่อั๋นตอนเย็นแล้ว
เคลือบแบบในปากเราแล้วก็
แต่แต่เค็มอะเค็มมีเค็ม
ที่พี่อั๋นไปกินข้าวอะนะ
ใช่ มันมีมีความเค็ม
เออก็เลยชวน
เค็มจากเกลือหรือเปล่าหรือ
แล้วก็
ให้เขามาตอนนั้นเขาบอกเขาจะ
เค็มจากอะไร
ไม่แน่ใจ
ว่างจริงๆเย็นนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รสเกลือเป็นความเค็มแบบ
แต่ว่า
ถูก
เค็มเหมือนเค็มผ่านการหมักแล้วมันเค็ม
ใช่ ใช่ มุกก็เลยบอกเขาว่าถ้าเขาสะดวกยังถ้า
อืม
โอ้ย
เขาสะดวกวันเนี้ยให้มาเลยเพราะว่า
เอามันไม่ได้เค็มแบบเกลือทะเลอะไร
แล้วก็มีอีกคนนึงวันนี้เหมือนกัน
มันมัน
คือเค็มนิด
ชื่อคิง
มันไม่ได้เค็ม แต่มันแบบ
ช่วงบ่ายอะค่ะเขา
ปลาแรมปลาแรม
ปะแล่มปะแล่มหลัง
ก็
ๆอ่
ลูกคลอดพอ
จากที่เราแบบ
า
ดีวันนี้
กลืนลงไปแล้วอ่ะแล้วความเค็มมันก็ยังอยู่ในปากแต่มันเป็น
ก็เลย มายังมาไม่ได้ที่มุก
อืม
เค็มแบบ
โทรหาพี่ใหญ่เมื่อวาน
เบา
คราวนี้มุกก็เลยเดี๋ยวจะถามพี่ใหญ่ว่าเราจะ
หวานความหวานล่ะต้องมีไหม
ๆมีมีความมัน
ว่างกันอีกทีเมื่อไหร่จะได้นัดเขามาเจอแบบนอกรอบ
มีความมันแต่ความความหอมเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่พุ่งเลย
แต่เขาบอกว่าสิบสิบเอ็ดเขาไปนะ
มันจะแบบ
เออเขามุกถาม
ปื๊ดไปแล้วหอม มันจะเนี้ยระหว่างที่พูดเนี่ย
อืม
มันจะยังอยู่ในปาก มันจะยังฉาบอยู่ในปาก
ไอ้ฮะ
ก็จะมีความมีกลิ่นหอม
แต่คราวเนี้ยมุกเห็นว่าตารางเราค่อนข้างแน่น
นิดนิด ก็มีความเป็นโกโก้นะ แต่ว่าไม่ได้จ๋าเหมือนในท้องตลาดทั่วไปที่เรากินมันยังต้องแบบนึกก่อนว่า
ก่อนไปเหรอ
เอ๊ะ อ่ะ มันถึงจะมีกลิ่นโกโก้ออกมา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเป็นแบบเมนูโกโก้ทั่วไปเนี่ยมันก็จะปื๊ดแล้วก็อ่ะโกโก้จบ
คุยเลย แสดงว่าเราต้องนัดประชุมแบบ
แล้วแล้วทำไมมันถึงดำอ่ะ
นั่นน่ะสิทำไมมันถึงดำก็เลย
เพราะปกติมันจะสีน้ำตาล
มุกอะไม่อยู่พฤหัสศุกร์
ใช่ เราก็เลยคิดว่าผงที่เขาเอามาใช้เนี่ย
แล้ววันวันจันทร์วันจันทร์ไปมันหมดแล้วอ่ะ
มันมีโอกาสที่จะเป็นผงที่เป็นเป็นสีเข้มเออ
ผสมคาร์บอนผสมถ่าน
อาจจะ
แล้ววัน
เป็นไปได้นะคะก็
วันอาทิตย์ไปงานแต่งใช่ปะ
ดีหวานน้อยแล้วก็
อ้าว
ก็หมดแล้วอ่ะ
กลิ่นก็ได้อยู่เค็มเค็มไม่น่าเกลียดเค็มเค็มเหมือนเค็มให้ตัดอ่ะเหมือนแบบขนมไทยที่ตัดเอาเค็มประมาณนั้น
เออขอโทษค่ะ
เก็บ